ตอนนี้ผมขับเข้าแนวของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอเนี่ยถอยมานิดนึงแล้วก็ยิงไปเลยครับ โอเคเอ้ยยิงไม่เข้าตลอดเลยวะ โอเคครับโดนไปลูกนึงครับติดหมดเลยครับคุณผู้ชม โอเค พอได้อยู่ครับโดนไปลูกนึง โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่องของเรา XsGamingz ของเราแล้วคุณผู้ชมก็อยู่กับเกม World of Tanks ของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแล้ววันนี้รถถังที่เราจะมาเล่นครับคุณผู้ชมมันคือคันนี้ครับ Centurion Action 10 ครับหรือ Centurion AX นั่นเองซึ่งรถถังคันนี้นะเป็นหนึ่งในรถถังลูกรักของผมเลยนะครับเนื่องจากว่าแบบปืนมันแม่นมากคุณผู้ชมแล้วมันร่อยยาวเลยนะครับค่าเจาะเกราะก็ดีด้วยแล้วผมก็จะใช้กระสุนธรรมดา50ลูกเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กระสุนที่เป็นกระสุน HE นะครับอีก10ลูกนะครับเอาไว้ยิงแบบพวกรถถังเบาหรือว่ารถถังกลางนะครับที่เกราะไม่หนามากโอเคหากทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลย let's go ไป มาครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหเราก็กลับมาเจอกันนะครับแล้วก็ด่านนี้เป็นเกมที่1ของเรา เป็นด่านคอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็ซ้ายมือเป็นท่าเรือของเรานะครับโดยที่เราเล่นรถถังกลางเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางด้านขวาอยู่แล้วครับคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วรอบนี้คือรถถังเบามี ทั้ง3คัน อันนี้ผมโหลดกระสุน HE ก่อนได้ไม่ได้ยิงโดนตรงไหนก็เข้าอยู่ดีนะครับแล้วก็มี AMX นะครับ13 105นะครับแล้วก็ T100 แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็น EBR นะครับเป็นสายแว้นกันทั้งหมดเลยนะครับไปเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับคุณผู้ชมไปกันเลยรถถังอังกฤษเว้ยคือรถถังคันนี้นะคุณผู้ชมคือตอนแรกอะความเร็วของมันอยู่ประมาณ40แค่นั้นเองครับแล้วมันก็ได้บัฟนะคุณผู้ชมคือมันบัฟไปเรื่อยๆนั่นแหละจนตอนนี้คือแบบวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคุณผู้ชม55 56เนี่ยก็จัดไว้แบบใช้ได้แล้วนะครับใช้การได้ <laughs> สมัยก่อนคือมันขับไม่ค่อยทันใครคุณผู้ชมอีกคันนึงก็คือไอ้แพททอนก็คือแบบเอื่อยเหมือนกันนะเป็นสไตล์แบบสายเอื่อยอะโอเค คือแบบวิ่งยิงได้เลยนะคุณผู้ชมคันนี้ครับดูเป้าเลยฮะแบบ คือมันดีทุกอย่างเลยอะคุณผู้ชมปืนดีครับเสียอย่างเดียวคือรถถังมันเป็นรถถัง high profile นะคุณผู้ชมมันอาจจะแบบคันใหญ่ไปสักนิดนึงแต่ว่ามุมกดของเราก็ค่อนข้างดีครับจัดว่าค่อนข้างดีมากครับคุณผู้ชม เอาล่ะตอนนี้ผม เปลี่ยนเป็นกระสุน AP แล้วกันนะครับใช้กระสุน APCR ไปก่อนนะครับแล้วก็มี MVY นะครับรถถังหนักแล้วก็มาเล่นลายนี้ด้วยนะคุณผู้ชม ก็จัดหนักจัดเต็มครับคุณผู้ชมมา โอเคครับ ตอนนี้ผมขับเข้าแนวของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นแบบสไตล์สายรถถัง support ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะหลังเนินนะครับ หรือไม่ก็ฝั่งขวามือก็ได้นะ ไกลๆแถวนั้น ตรงนั้นก็เป็นพุ่มไม้เหมือนกัน โอเคครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวผมจะคอย support นะครับ E50M ที่เป็นรถถังกลางนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือเป็น T อ้าวเรียบร้อยครับ กลับบ้านเก่า AMX กลับบ้านเก่าแล้วโอเค เดี๋ยวเล็งรอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล็งสูงๆสักนิดนึงนะ เผื่อแบบเขาจะอยู่แบบหลังเนินหรือเปล่า AMX เราพยายาม spot อยู่ครับคุณผู้ชม แต่ spot ไม่เห็น เอ้ยได้ระยะอยู่ครับ เดี๋ยว ผมกระเถิบนิดนึงแล้วกันอ่ะโอเค เป็นลายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ E50M เราขึ้นมาข้างบนครับคุณผู้ชม แต่ขึ้นมาข้างบนยังไม่มีใครฝั่งตรงข้ามยิงนะครับ เขาอาจจะอยู่แนวนี้ก็ได้นะ ระยะใกล้ๆเนี่ยครับเอาแล้วครับ แล้วเพื่อนเราเริ่มกระบวนการลุมกินโต๊ะแล้วครับคุณผู้ชม แอบก่อนเพื่อน แอบก่อนแอบก่อน AMX ไปแล้วครับคุณผู้ชม สายลอยครับ เดี๋ยวเราเอ้ย มีรถถังกลางมาคันหนึ่งครับยิงโอเค392ครับ โดนไปลูกหนึ่งครับคุณผู้ชม ยิงไปอีกลูกหนึ่งเอา400ครับโอ้700อย่าพังละพังเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเคลียร์ไปหนึ่งครับ step ต่อไปครับ ยิงต่อไอ้บ้า กระสุนผมยิงไม่โดนครับคุณผู้ชม โอเคแล้วก็เป็น MBY อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มี AMX วิ่งมาแล้วแล้วก็เติมเลยครับคุณผู้ชม จังหวะเอ้ยโอ้ยเกือบหงายท้อง จัดหนักครับคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มมา อุ้ยแล้วเอากระสุน HE ยิงใส่ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะขับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็โอเคผมเจอ อุ้ยอยู่กันเยอะเว้ย โอเค ก็ขออนุญาตอยู่เป็นแนวประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้ว ผมขออนุญาตถอยมานิดนึงแล้วก็ยิงไปเลยครับโอเคโดนไปลูกนึงครับคุณผู้ชม โดนไปอีกลูกเอ้ยทำไมมันยิงไม่เข้าวะ อุ้ยโอ้โหโดนระเบิดครับโดนระเบิด โอเคเอ้ยยิงไม่เข้าตลอดเลยวะ เอา เข้าแล้วเว้ย378ครับโดนไปลูกนึง โอเคพังละเอาโอเคเรียบร้อยครับคุณผู้ชม กลับบ้านเก่าไปเรียบร้อยแล้วอีกคันนึงไอ้ป้าเอ้ยยิงไม่โดน เอาเล็งใหม่ครับคุณผู้ชม คือพี่แกเขาแบบนี่เราไอ้บ้า <laughs> ยิงข้ามหัวมันไปเฉยเลยอะไรวะ โอเค โอเค424ครับโดนไปอีกลูกหนึ่ง คือแบบปืนผมรัวอยู่แล้วไงคุณผู้ชมก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วยิงไปเลยไอ้บ้า <laughs> เรียบร้อยเป็นไงเล่า โอเคคันต่อไปอยู่ข้างล่างนะครับอีก2คันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตามไปแบบหลอยครับ ยิงได้ครับเรียบร้อยเก็บไปอีกเดิม เป็นไงล่ะพี่โผล่มาดิ โอเค เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คือแบบ กำลังมันแล้วครับยิงเพลินๆยิงมันๆไปดีกว่าผม โอเคครับด้านหน้าเราเป็นกริวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอากระสุน HE ไปยิงใส่เขานะครับน่าคันนั้นนะโอเค ค่อยๆขับขึ้นเขาไปครับไปใจเย็นๆ E50 Object เรากลับบ้านเก่าไปอีกคันหนึ่งแล้ว โอเคครับกริวครับคุณผู้ชมข้างหน้าคือกริวครับ ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้ครับคุณผู้ชม ค่อยๆค่อยๆ โอเค พอจะเห็นอยู่นะครับ โอเคโดนครับ475ครับคุณผู้ชมโดนเต็มๆครับ แล้วก็ ด้านซ้ายโอ้ ยิงเข้าไปดิพี่อ่ะเรียบร้อยครับเคลียร์ไปหนึ่ง แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเคมีแอบครับคุณผู้ชมก็ไม่มีปัญหาครับเขาแอบผมก็แอบบ้างครับคุณผู้ชม เลือดอยู่100เหลืออยู่100กว่า <laughs> ผมจะผลฟรีอยู่แล้วอ่ะ เอ้ยเสียวอะ ผมว่าผมไปออกอีกทางดีไหมอ่ะคุณผู้ชมว่าไงอ่ะ คือแบบ โอเคครับระเบิดลงฝั่งนู้นโอเครอดไป ตอนนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะ โอเคครับโดนไปลูกหนึ่งครับ516ครับคุณผู้ชมโดนเต็มๆครับ เล่นหลืบครับคุณผู้ชมมันต้องแบบหลืบอยู่แล้วนะครับ สไตล์สายหลืบครับ ยิงเขาไปบ้าเอ้ยยิงไม่ <laughs> กระสุน HE ผมยิงไม่เข้า โอเคปะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับคุณผู้ชม วิ่งกันต่อครับแล้วก็ด้านหน้าเรียบร้อยครับเปลี่ยนเป็นกระสุน AP เหมือนเดิมแล้วนะครับเป็น APCR แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหอยู่ลึกเว้ย ผมจะยิงยังไงคุณพี่ดีวะเนี่ย ติดหมดเลยครับคุณผู้ชม โอเคพอได้อยู่ครับโดนไปลูกนึงโอเค จะพังอยู่แล้วนะซ้ำมันอีกทีนึงโอเค กระสุนเราแม่นอยู่แล้วครับคุณ <laughs> เก็บสี่เก็บสี่พี่น้องโอเค แล้วก็โอ้โหเลือดเราเกือบหมดครับโดนจนแบบพรุน ไล่มุมนี้มันยิงโดนได้ไงวะเนี่ย ดูปืนผมเนี่ย คุณผู้ชมเห็นว่าแบบเป็นรอยไปหมดเลย ชนะแน่นอนครับคุณผู้ชมแล้วก็รถถังปืนใหญ่คันสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับคุณผู้ชมโอ้ตานี้เป็นไง โอ้ยิงแบบยิงเพลินๆครับเสียดายนะยิงไอ้นั่นไม่ค่อยเข้านะครับคุณผู้ชม ไอ้รถถัง MBY อ่ะโอ้โหผมยิงไปแบบ 3-4 นัดอ่ะยิง 4-5 นัดยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้ งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมยิงมันไม่เข้านะครับ โอเคไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เคลียร์ไปรอบนี้รอดตัวไป โอเคโอ้โหกระจูด <laughs> ตานี้กระจูดครับคุณผู้ชมโอ้ยิงมันจริงๆก็ MBY โดนไปแค่ลูกเดียวนะครับขนาดแบบไล่หลอยยิงขนาดนั้นนะยังยิงไม่ค่อยเข้านะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือแบบไป last shot เขานะครับแล้วก็มีกระสุน HE นะคุณผู้ชมยิงโดนแบบเจ็บๆนะครับลูกละ 400-500 นะคุณผู้ชมยิงใส่กริวเกลียวอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเนี่ยคุณผู้ชมโดนไปลูกหนึ่ง516นะครับแล้วก็ปืนแหกครับ คือกระสุน HE ของอังกฤษนี่มันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมค่าเจาะเกราะมันสูงมากนะครับแล้วก็ยิงใส่พวกรถถังแบบบางๆอะไรพวกเนี้ยโดนทีก็คือเด้งหมดครับคุณผู้ชมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ไอ้ตานี้ของเราผมบอกเลยแบบมันสุดๆครับโอ้โหนานๆแบบมา return สักทีนะกับเกมรถถังของเราแล้วก็รถถังคันนี้นะผมแนะนำเลยนะครับมุมกดก็คือ-10เลยนะแล้วก็หมุนป้อมไวมากนะคุณผู้ชมแล้วก็โหลดไวมากจริงๆครับก็คือแบบ Firepower ของเราเกือบจะถึง900อ่ะคุณผู้ชมคือแบบมันโหดมากแล้วแบบปืนมันแม่นอยู่แล้วไงสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะที่ชอบเล่นแบบรถถังสายซอยแบบยิงมันๆยิงเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เน้นพรางตัวอะไรมากมายเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็น1คันที่แบบว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ป้อมค่อนข้างหนานะคุณผู้ชมแต่ว่ากระสุนทองโดนยิงอ่ะก็เข้าอยู่ครับโดนยิงก็คือยังไงก็เข้าแล้วก็จุดอ่อนก็คืออยู่ข้างบนหัวสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ถูกใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะคุณผู้ชมนานๆมาทีแต่มาแน่ครับคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ